สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมสำหรับเมื่อวานนี้นะครับหงแดงลิเวอร์พูลก็ทำได้แค่เสมอกับแอสตันวิลล่าไปด้วยสกอร์1-1นะครับก็ทำผลงานได้น่าผิดหวังเอามากๆนะครับผมวันนี้นะครับผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็กก็มีแนวทางและบทวิเคราะห์ฟุตบอลที่ไม่เหมือนใครนะครับนำมาฝากกันเพื่อนให้ได้เรียกเชียร์กันอีกหนึ่งคู่เช่นเคยนะครับผมเราจะไปดูที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตอนนี้จ่าฝูงของตารางเปิดอดิฮัตสเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับทีมอันดับที่ 12 ของตารางสำหรับคู่นี้นะครับจะเริ่มแข่งขันกันในเวลา 4 ทุ่มตรงของบ้านเรากำแพงจากสื่อต่างประเทศก็เปิดมาให้เจ้าบ้าน จ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้เปรียบ 1.5 คู่นี้นะครับจากการเคยเจอกันมา 10 เกมหลังสุดทุกรายการนะครับเป็นเจ้าบ้านนะครับที่สามารถเอาชนะได้ถึง 6 เกมด้วยกันและเป็นทีมเยือนอย่างเชลซีนะครับที่ชนะได้ 4 เกมนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับภายใต้การนำทีมของกุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับเพิ่งจะเปิดบ้านทุบเรอัลมาดริดมาด้วยสกอร์ 4-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าฟอร์มและผลงานนะครับจาก 5 เกมหลังสุดของพวกเขาไม่แพ้ใครมาเลยนะครับเป็นการชนะ 4 และเสมอ 1 ถือว่าฟอร์มและผลงานที่ผ่านมาของพวกเขาทำได้ยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวขณะที่ทีมเยือนอย่างเชลซีนะครับภายใต้การนำทีมของกุนซืออย่างแฟรงค์แลมพาร์ดเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกับฟอเรสต์มาด้วยสกอร์2-2 ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฟอร์มและผลงานที่ผ่านมานะครับ 5 เกมหลังสุดของพวกเขาไม่ดีเอามากๆนะครับชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 3 เกมด้วยกันสำหรับแมตช์นี้นะครับจะเป็นการฉลองแชมป์ในบ้านตัวเองก็ว่าได้นะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อเปรียบเทียบฟอร์มและผลงานที่ผ่านมานะครับองค์ประกอบต่างๆหรือศักยภาพทีมและนักเตะนะครับต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ดูเหนือกว่าทุกๆด้านนะครับวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเก็บ 3 แต้มฝากแฟนบอลของพวกเขาเพื่อฉลองแชมป์ในบ้านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้จัดไปเลยนะครับชั่วโมงนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอใครก็ได้นะครับไม่น่าพลิกล็อกนะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้สำหรับวันนี้นะครับสำหรับผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็กก็ต้องขอฝากติดตามผลงานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่อง Facebook YouTube และ TikTok นะครับและผมจะมีการไลฟ์สด ในเวลา 19 นาฬิกาของทุกวันฝากติดตามด้วยนะครับจะมีแนวทางนะครับและบทวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นชุดโครงการ 3 โครงการ 4 นะครับฝากเพื่อนพี่น้องติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ